ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ก็มากินกับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ อีสานบ้านเฮานะคะ ขนมปัง ขออภัยที่ทักทายนะคะ เห็นแม่ทานยั่วๆ ค่ะ โอ้ ไม่เป็นไร ก็นี่แหละอยากให้เบิ่งอ่ะ
นี่ไง
เออ อยากให้เบิ่งกับข้าวค่ะคุณลูก
กระเดา
ผักกระเดาและผักกระโดน ลุงต่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงต่อยที่รักของชาวบ้านค่ะ
ของเมียค่ะ
อันนี้หัวตะไคร้นะ ตำหัวตะไคร้กับเมี่ยงหัวตะไคร้นะคะ รู้จักหรือบ่เมี่ยงหัวตะไคร้อ่ะ รู้ไหมคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข้าปากค่ะ แกงหน่อไม้ แกงบอน ยายจะเพิ่งกินเร็วนะ คุยกันไป
เนาะ
พาไปใช้หาผู้บ่าวซำน้อยบ่
ใช่
ฮะ
อกหัก อกหักคือไปกินนั่นต้มใบบัวบกนะ เก็บมากระสอบหนึ่ง
โอ้ บ่
อกหักซ้ำเฒ่าพี่น้องเอ้ย
อกหักซ้ำเฒ่า
โอ้ แซ่บเนาะ
แซ่บเลย
ตำตะไคร้ ไม่ได้กินนานแล้วยาย ปากน้ำโพมาเด้อ ของแซ่บของมักเนี่ย อันนี้แกงหน่ออ้อยใส่หม้อค่ะ แล้วก็ใส่อันปลาแห้ง แล้วก็ใส่ผักคะค่ะ ผักชะอมนะ แล้วก็ใส่หมากบวบค่ะ เนี่ย
มันบ่ส้ม
บ่ส้มนะ บอกว่าให้กาง ให้บ่ต้องแกง แกงโดนกันว่านะ จำไว้เด้อ มึงจะแกงโดนเด้อ ไปต่อไปเนี่ย หมากยังว่าแย้มมันเนี่ย
หมากแข้งบอก
บ้าบ่ บ่ได้แม่
บ่แม่น หมากอีหยังบ่
หมากหยังวะ
จักเด้
หมากแข้งบ่หมากหยังวะ
บ่แม่นบักแข้งเด้
กินมึงนู้นคุยกับอันนั้นนะ
มันขมบ่
เขาให้คุยกับนั้นเลยเฮ้ย
ขมบ่
มันออกขม
หมากหยังเนาะ
พี่มาริโอ คุณต่าย
ขมอีหลี ขมอะ
ขมแซ่บอะ
ขมขม ขมอำลำ
อันนั้นมันเป็นกลมๆ มันขมแต่หีนี่ละ
ขมก็แซ่บอ่ะ แต่เคยเห็นนะอยู่แต่ป่านะเนี่ยเอ้ย
บ่
เออ อันนั้นนะกันเคยเห็นอยู่แต่ป่ามันเป็นเครือว่ะ อีหลี ตอนที่กูเป็นสหายนะเห็นนะเว้ย
เป็นสหาย
ไม่ได้ผสมอะไรกินเลย น้ำแดง กินน้ำแดงแรงฤทธิ์นะคุณมาริโอเอ้ย เพิ่งฟื้นค่ะ ไม่ได้กินข้าว 3-4 วันนะ ตั้งแต่อันบุญบ้านเฮาน่ะ เพิ่งมากินนี่ค่ะ เหรอ
อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
มีแต่แนวแซ่บ
ๆ น่าแซ่บเลย
หมดนี่ล่ะ
แซ่บเบิด
คือเฮาหิวข้าวแฮงบ่
บักทองถามหาแล้วบาดเนี่ย
แม่นอยู่ไหน มันหิวข้าว
ว่าเป็นตาหน่าย บัดพออิ่มแล้ว อุ้ย แกงเนาเราปะวะ ปลาแดกตวงอยู่บ่เฮ้ย
ตวง
หั่น ผู้บ่าวโทรมาแล้วบัดนี้
ผู้บ่าวผัวเขาจ้ะ
เอาแล้ว
จะไปคุยข้างนอกไป ค่อยไลฟ์สดอยู่ ไป เจ้าสิมาซิมหยังความลับเจ้าแหม
เอาวางไปเลยล่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวปิดเครื่องไปเลย
คือเรา
ผู้บ่าวโทรมา
เดี๋ยวสิมาคุยกันภาษาเลิฟๆ มันสิอายผู้เฒ่าเพิ่น สิอายหมู่
อายหยัง
โอ้ย
คำว่าเฒ่าพูดเบาๆ ก็ปวด
เจ็บปวดหลายค่ะพี่น้อง
ถ้าไม่มีหมอนวด จะปวดจะนวดได้ยังไงเนี่ย
ตอนปลาคือบ่เห็นว่ะ
เอ้า มึงบ่ได้ใส่หลายบ่อีนี่
เฮ้ย
บอกให้ใส่เบิดแหม
ปลาซิวหน่อย อันนี้ก็แซ่บเนาะ อ้อมบอนเนาะ
แม่
มีถุงเดียว ถ้ามีหลายถุงก็จะมาหลายกว่านี้อยู่ เพราะว่าข่อยมักกินนะ
มีแต่ของแซ่บๆ ว่ะ
มักกินอาหารบ้านๆ
กินหลายคนมันก็เลือกเนาะ
เอ้ย
มันไม่แซ่บ
ล่องคอจังเลยนะ
กินธรรมดาธรรมดา
เสียงสดน้ำโกโก้พี่ป้าจะไม่แห้งเนาะ
ว่าจะกินข้าวจากมื้อ
ป้าบ่ได้กินข้าวสามมื้ออีหลีเลย
เจริญอาหารป้ามื้อนี้
บ่จักบ่แม่เจ้าสิโตเต่าสระอายอยักษ์
คิดดูว่ามื้อนี้
วันทั้งวันเห็นกินแต่เหล้า
ว่าเอาน้ำอ้อย
ตื่นเช้าพี่ก็กินสุรา
เอ้า ข้าวหวาน
กูบ่แม่นผู้เฒ่า มึงอย่าเอามาให้กูไหม
เอ้า คิดฮอดได้นี่ ยังเอามาให้กิน
<laughs> แซ่บอีหลีเนาะ
ห่อไปก็ได้
ตำเมี่ยงก็แซ่บเนาะ ขนาดกินยามมื้อแลงก็แซ่บ แต่กินยามกลางเว็นมันสิแซ่บค่ะ
เมื่อเขาตำน่ะ เขาตำได้ที่มันแย่มเนาะ นะเฮ้ย
เออ เห็นมาตะเวนในหุงข้าวเจ้า
แม่ดอนบอกว่ามาอยู่ก็เลยลืมเหมือนกัน
เอาหยัง
เอา
โอ้ย ไผสิกินปลาดอนเนาะ
เด้อ ข้าวฮ้อน อะไร หยัง ขอเงินไปใส่ ฮะ หนุ่มสิเหรอ โอ้ย มันก็ผ่านแต่เงินกูเนาะ เงินมีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูกันนะ เบื่อให้ลูกหลานกูไม่อยากจะเลี้ยงเลยวะแม่ อีหลีได้ ไป มันไปใส่วะ
เลี้ยงโลด เลี้ยงช้างเฒ่าขายงาพอได้ค่า เลี้ยงช้างน้อยตายจ่อยค่าบ่มี
อ่ะ
เอาปาก
บ่อยากเลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วมันสิเอาค้อนใส่หัวเฮาแม่
ได้เอา
บาดมันสูนแม่ เออ
ต้มยุ่ง
ไปไปไป บล็อกประตู มึงยังลีลา มึงนับมึงเด้อตีนกูเนี่ยนะ มีกี่นิ้ววะ
โอ้ย แม่ใหญ่คือว่าภาษานี่เนาะบักหลา
แม่ใหญ่โหดแม่ ไม่งั้นปกครองไม่ได้ ศาลเตี้ย
แม่ใหญ่ตายโหด
อู้ แซ่บอีหลีแกงหน่อเรานะขนาดมึนตึ๊บเดี๋ยววะ
ผักกาดกับเมี่ยงนี่ก็เข้ากันคักปานหยัง มันจะแนวแซ่บๆ
เราหิวข้าวบ่
บ่แซ่บ
จ้า มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บคักแซ่บเนี่ย แซ่บก็ลาบ ลาบงัวนัวก็ลาบไก่ค่ะพี่น้องเอ้ย
เบื่อละงัว โอ้ย ซื้องัวตั้ง 500 แม่ อู้ เราวันงานบุญบ้านเฮาอะ ยายเบิดเงินตั้งพันกว่าแม่ ซื้อเบียร์ลังเรา วัยรุ่นมาขอเนาะ
ขวัญใจวัยรุ่นบ่ป้า
ขวัญใจวัยรุ่นได้ยายเนาะ เอ้ยเนาะเนี่ย โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ แซ่บๆ เด้อ นำกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ